อยู่หน้าบ้าน คนสวนที่บ้านดิฉันเองค่ะ ตื่นมารดน้ำต้นไม้แต่เช้า เออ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 เราเราเน้นรดที่ต้นเดียวเลยเออไม่ไม่ขยับเลยเหรอคะ
อ๋อ
อ่า
ต้นนี้มันโตช้าหน่อยครับ ก็เลยต้องให้ดื่มน้ำเยอะๆ
อ่า
ผิวจะได้สวย
อ่าแต่เหมือนจะรดใส่รั้วนะคะไม่ได้ว่าโดนต้นไม้
ๆครับผม รั้วจะได้มีเลือดฝาดที่แก้ม
จะฝันกลางวันถึงเมื่อไร
เวอร์ชันพี่แบงค์วงแคส
ไม่รักก็คือไม่รักไง
ติ๊กชีโร่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนื้อด้วย
จะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก
แอดคาราบาว
แต่เขาจะรักไม่ต้องทักเขาก็เธอ
ชายเมืองสิงห์
เจ็บแผล
ไม่ใช่ ไป สอนเพชรอ่ะพี่อีทวงไฟ
เมื่อไหร่จะร้องเนี่ย
ยืนเฉยๆเขาก็รักถ้าเขาจะรักไม่ต้องทักเขาก็ทักเหนื่อยพอแล้ว